สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูของหวานกันค่ะ ของหวานของเราวันนี้เนี่ยจะรับประทานเป็นอาหารเช้าก็ได้นะคะ หรือว่าจะเอาไว้รับประทานเป็นของว่างก็ได้เช่นกันค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายแต่ว่าพอทำออกมาแล้วเนี่ยหน้าตาดูดีสุดๆไปเลยนะคะ วันนี้เราจะทำเป็นเมนูขนมปังหน้ากล้วยคาราเมลกันค่ะ วัตถุดิบนะคะก็จะประกอบไปด้วยกล้วยหอมค่ะ ใช้ลูกขนาดกลางประมาณนี้นะคะ 2 ลูกค่ะ ขนมปังโฮลวีตใช้แผ่นหนาหน่อยนะคะ 2 แผ่นหรือว่าจะใช้เป็นขนมปังขาวก็ได้นะคะแล้วแต่สะดวก น้ำตาลทราย 60 กรัมค่ะ เนยสดรสเค็ม 40 กรัม สำหรับทาขนมปัง 20 กรัมนะคะ แล้วก็สำหรับใส่ในตัวคาราเมลเนี่ย 20 กรัมค่ะ นมข้นหวาน 60 กรัมค่ะ วัตถุดิบหลักๆมีเพียงเท่านี้นะคะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ย เราก็ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยเริ่มแรกนะคะ เราจะนำเอาเนยเนี่ยมาทาบนขนมปังค่ะ ทาแค่ด้านเดียวก็พอนะคะเพื่อนๆจริงๆแล้วอ่ะไอตัวทาขนมปังเนี่ยเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเป็นใช้พวกมาการีนแทนก็ได้นะ บางเมนูเนี่ยต้องยอมรับนะคะว่าการใช้มาการีนเนี่ยจะทำให้มีกลิ่นหอมที่มากกว่าเนย แต่ก็จะเป็นการหอมแบบสังเคราะห์นะคะเพื่อนๆ ไม่ได้เป็นการหอมแท้ๆแบบอย่างเนยแบบนี้นะคะ แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะ บางเมนูมันก็จะทำให้ขนมปังของเราหอมกว่า หรือว่าดูน่ารับประทานกว่านะคะ อันนี้แล้วแต่สะดวกได้เลยค่ะ แล้วแต่ชอบนะ ทาเนยลงไปทั่วๆแบบนี้เลยนะคะ เราทาให้เต็มแผ่นเลยค่ะเพื่อนๆ เวลาที่เรานำไปนาบกับกระทะเนี่ยมันจะได้หอมทุกส่วนเลยนะคะ เมื่อทาเนยกับขนมปังเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะ พักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเนี่ยเราจะไปหั่นกล้วยกันค่ะ กล้วยหอมของเรานี้เนี่ยเขาจะมีส่วนที่ช้ำบ้างนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เห็นเป็นสีกล้วยแบบนี้นะคะ มันจะเห็นเป็นสีของคาราเมลที่เคลือบอยู่บนกล้วยนะคะ แล้วก็เราจะหั่นเขาเป็นแว่นให้หนานิดนึงค่ะ อย่าหั่นให้เล็กเกินไป อย่าหั่นให้บางเกินไปนะ เพราะว่าเวลาที่เรานำไปเชื่อมกับคาราเมลแล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาจะ ถ้าเราหั่นบางเกินไปนะ เดี๋ยวเขาจะเละหมดเลย ไม่เป็นรูปกล้วยนะคะ ไม่เป็นชิ้นกล้วยแบบนี้ นี่เราก็เลยหั่นให้หนาประมาณนึงค่ะ หั่นเสร็จแล้วเราก็ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยเริ่มแรกเนี่ยเราจะเริ่มจากนำขนมปังที่เราทาเนยนะคะ เอาด้านที่เราทาเนยเนี่ยนาบลงไปบนกระทะก่อนค่ะ โดยกระทะของเราก็ตั้งเป็นไฟอ่อนๆนะคะ ค่อยๆนาบไปเรื่อยๆจนกว่าขนมปังของเราเนี่ยจะขึ้นสีสวยแบบนี้นะคะ จริงๆสามารถทำให้มันเข้มกว่านี้ได้นะ แล้วแต่ชอบได้เลย แล้วพอด้านที่เราทาเนยเนี่ยเขาขึ้นสีเรียบร้อยเราก็พลิกกลับด้านให้ด้านล่างโดนความร้อนประมาณหนึ่งนะคะ ให้เขาพอขึ้นสีอ่อนๆแล้วก็ดูกรอบๆนะคะ อันนั้นก็ใช้ได้ค่ะ เราก็ยกขึ้นพักไว้ก่อนค่ะ แล้วก็วันนี้เราทำทั้งหมด2แผ่นนะคะ ถ้าสูตรที่เราให้ไปเนี่ยมันจะทำได้ประมาณ2แผ่นใหญ่ๆเลยนะคะเพื่อนๆ เมื่อเราทำตัวขนมปังเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มาทำตัวคาราเมลกันค่ะ เราก็เทน้ำตาลทรายนะคะ จะเป็นน้ำตาลทรายขาวธรรมดาก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นน้ำตาลทรายไม่ขัดสีแบบนี้ก็ได้ใช้ได้เหมือนกันค่ะ เทลงไปในกระทะเลยนะคะ โดยเราก็ยังคงใช้ไฟอ่อนมากๆอยู่นะคะ ขั้นตอนในการทำคาราเมลเนี่ยจะต้องใจเย็นๆ เพราะว่าถ้าเราเร่งไฟแรงเกินไปเนี่ยน้ำตาลไหม้มันจะมีรสขมแล้วก็มีกลิ่นไหม้นะคะ มันจะไม่ใช่กลิ่นหอมคาราเมลนะคะ ก็ตั้งไฟไปเรื่อยๆ แล้วก็คอยเขย่ากระทะไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้น้ำตาลเนี่ยมันโดนความร้อนจากกระทะทั่วถึงกัน แล้วมันก็ละลายแบบนี้นะคะ อันนี้คือละลายดีหมดแล้ว แล้วก็ได้สีตามที่เราต้องการ ได้ความไหม้ในระดับที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะใส่นมข้นหวานลงไปค่ะ หลังจากใส่นมข้นหวานแล้วนะคะ เราก็คนให้ส่วนของคาราเมลน้ำตาลของเราเนี่ยเข้ากันดีกับนมข้นนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าคาราเมลกับนมข้นเนี่ยเขาจะเข้ากันดีเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยเมื่อเราคนจนเขาเริ่มเข้ากันดีแล้วเนี่ยเราก็จะใส่เนยลงไปค่ะ ถ้าหากว่าใครใช้เนยเค็มก็ไม่ต้องเติมเกลือแล้วนะคะ ถ้าใช้เนยจืดเนี่ยแนะนำให้เติมเกลือเพื่อตัดรสเลี่ยนด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าคาราเมลมันหวานจัดอย่างเดียวเลยเนี่ยมันรับประทานได้ไม่อร่อยค่ะ มันจะบาดคอค่ะ ใส่เนยลงไปแล้วนะคะ ก็คนต่อค่ะ เขาอาจจะดูเป็นน้ำมันมากไปก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราใส่กล้วยลงไปแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็จะเข้ากันดีนะคะ เนี่ยอันนี้เราคนไปสักพักหนึ่งก็ยังมีน้ำมันของเนยเนี่ยออกมาอยู่นะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะเพื่อนๆ เมื่อเราคนจนแบบว่ามันพอเข้ากันประมาณนึงแล้วนะคะ เราก็ใส่กล้วยหอมที่เราหั่นเอาไว้เนี่ยลงไปได้เลยค่ะ ตอนที่เราใส่กล้วยลงไปแรกๆเนี่ยมันอาจจะยังดูไม่เกาะตัวเนื้อกล้วยนะคะ คาราเมลเนี่ย ไม่ต้องตกใจอีกนะคะ แล้วก็ค่อยๆเขย่ากระทะคนๆนะคะ ถ้าคนเนี่ยก็ใช้ไม้พายในการคนแล้วก็ต้องคนอย่างเบามือนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นสาเหตุที่เราบอกว่าเพื่อนๆจะต้องหั่นกล้วยให้หนา เพราะว่าเมื่อมันมาโดนความร้อนแล้วเนี่ย แล้วก็มาโดนกับคาราเมลแล้วเนี่ย เวลาที่มัน เหี่ยวลงเล็กลงอะนะคะ มันจะได้ดูยังดูเป็นกล้วยอยู่ ยังดูน่ารับประทานอยู่นะคะ เนี่ยเราก็ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ เบาๆมือนะ เวลาผัดต้องผัดเบาๆ แล้วก็ระวังอย่าไปบี้ให้โดนกล้วยนะคะ ตั้งไฟไปสักแป๊บนึงเนี่ยเขาก็จะเริ่มเข้ากันแล้วค่ะเพื่อนๆ ตัวคาราเมลก็จะเริ่มเกาะกับกล้วยแล้วนะคะ ก็จะได้ทรงประมาณนี้เลย เนยเนี่ยที่เห็นเจิ่งๆตอนแรกเนี่ยเขาก็เข้ากันดีกับตัวพวกคาราเมลเรียบร้อยแล้วนะคะก็ถือว่าใช้ได้แล้วแบบนี้ เราก็ปิดไฟแล้วก็นำเอากล้วยที่เคลือบคาราเมลเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาวางลงไปบนขนมปังที่เราเสียบบนกระทะตอนแรกนะคะ จะวางเรียงลักษณะไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลย อย่างเราวันนี้เราก็วางเรียงเป็นชิ้นๆให้มันทับๆกันไปนะคะ สูตรที่เราให้ไปเนี่ยสามารถทำเป็นขนมปังแผ่นใหญ่ๆได้2แผ่นพอดีพอดีเลยนะคะเพื่อนๆ วางเรียงลงไปแบบนี้เลย แล้วก็เมื่อวางเรียงจนเสร็จแล้วเนี่ยจะราดหน้าด้วยช็อกโกแลตก็ได้ หรือว่าจะไม่ราดอะไรเลยก็ได้นะคะ เพราะว่ารสชาติของเขาเนี่ยอร่อยอยู่แล้วค่ะ เราก็สามารถนำเขาไปจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสิร์ฟตอนที่กำลังร้อนๆอุ่นๆเนี่ยนะคะ เวลารับประทานกับนมจืด หรือว่ารับประทานกับเครื่องดื่มอะไรก็ตามที่มัน มีรสหวานๆมันๆเนี่ยนะคะ เข้ากันดีมากๆเลยค่ะ ก็เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูขนมปังกล้วยคาราเมลของเราในวันนี้นะคะ อร่อยมากๆ อยากให้เพื่อนๆได้ลองรับประทานดูนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งสูตรเอาไว้ด้านล่างคลิปเนี่ยเพื่อนๆก็ไปดูสูตรแล้วก็ลองทำตามดูได้นะคะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องสวนครัวด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะสำหรับวันนี้ทางช่องสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ